สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Mad Alice กันอยู่เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Identity V นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น King โดยใช้ตัวละครหมูป่าแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าส่วนตัวเราก็เล่นหมูป่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นค่ะ คือชนวืดตลอด แต่เอามาใช้หนีก็ได้อยู่แหละ เนาะ งั้นวันนี้ก็ มาเล่นเป็นแอร์คาราบาวหนี hunter แล้วกันนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราเป็นชาวบ้านบาราจัน เออช่างมันเถอะค่ะ อย่างน้อยๆก็มาเป็น King ที่ดีแล้วกันนะคะ โดยพยายามจุกให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ส่วนวันนี้อัศวินฝั่งเราก็เป็นแมรี่นะคะ แต่ดูทรงน่าจะลำบากหน่อยตรงที่ว่าทั้ง King แล้วก็ผู้ติดตามฝั่งนั้นนะคะ คือเขาเป็นแพททั้งนั้นเลย โดน cancel กระจกบานตะไทยแน่นอนแมรี่สู้ๆนะ ฉันรู้ว่าเธอทำได้ งั้นก็ถ้าใครเป็น main แมรี่อะค่ะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นายด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ King อย่างเราด้วยค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าถ้าใครกำลังหาร้านรับ pre-order พวกชุดคอสเพลย์หรือไม่ก็ตุ๊กตาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่คุณต้องการแต่มันไม่มีอยู่ในไทยอะค่ะ ร้าน u m e d a t a Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ตามเดิมค่ะว่าเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทีนี้ก็มากันค่ะ เกมกำลังจะเริ่มแล้ว หวังว่าเราจะเป็น King ที่ดีได้แล้วกันนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันเป็นแจ็คอะน่าจะไหวอยู่แหละถ้าไม่โดน terror นะ มายังห้อง มายัง โอเคมาแล้วค่ะ มา รู้สึกว่าจะเกิดกันตรงหน้าโรงงานนะคะเนี่ย มา เริ่มเกมมาสิ่งแรกที่เราต้องทำก็เป่าปิ๊ด โอ้สาวน้อยเธอสิงก่อนเลยเหรอ เธอไม่ออกไปปั่นไฟก่อนเหรอ เออช่างมาเถอะ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดหีบเลย เป่าไป ดูสิ เขาจะให้อะไรกับเรา ขอเป็นน้ำหอมได้ไหมปอกแขนก็ได้ ปอกแขนดีกว่าอ่ะ ไม้กระทาก็ได้ โอเค งั้นเรามาปั่นไฟก่อน เออเดี๋ยว ฉันจะไม่ทันแตะเครื่องเลยนะใจเย็นๆสิ มาซะนะแจ็คนอตันบล็อกแล้วที่ โอเคเขาจัดการแล้ว จัดการมัน ไม่ใช่โดนจัดการเองนะ โอเคเขาไม่โดน ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราก็มาหามุมดีๆก่อน มาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ แมนสาวน้อยเธอต้องอย่าลืมช่วยเราด้วยนะ มาเลยแจ็ค มาทางไหน ทางไหน เอาทางไหน ทางไหนดี ทางไหน เอา งั้นเราก็ขี่ก่อนแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แน่จริงมา แน่จริงมา เอาแพทมา แล้วนี่ก็มาจริง โอเค งั้นเราก็ อ้อมไปก่อน มีแค่หน้าต่างแหละ ไม่ต้องสงสัยหรอก งั้นเราก็อ้อมได้ เพราะเราวิ่งไวแล้ว แว้นไปเลย เรามีสาวน้อยอีก อุ้ยโยเขามาดักหน้า งั้นเราก็อ้อมกลับสิคะหมดรออะไร แว้นแว้นแว้น เราเป็นแอร์คาราบาวค่ะ เราจะแว้นสุดชีวิต เดี๋ยว ไม่น่าใช่ละ ผิดเรื่องละ งั้นเราต้องเป็นชาวบ้านบรจันแว้นไปเลย โอ้ ชน ไม่เป็นไรค่ะ อุ้ยโยเขาอยู่ข้างหลังเลยนี่หว่า อย่าปาหมอกมานะ โอ้ เฉียดหลังไปนิดเดียว ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเขาก็เสียหมอกแล้ว เตรียมพับไม้นะนอตันพร้อมนะเอาปลาแม่เหล็กงั้นเราก็ออกโอเคโอเคเป่าปิดต่อรอบสองแล้วก็เอาเดี๋ยวก่อนนะฉันเพิ่งนึกได้สาวน้อยออกมาจากตัวฉันแล้วเหรอ เนอะ เพิ่งรู้แล้วเนี่ยช่างมันเถอะ งั้นอยู่ตรงนี้แล้วกันหิวไหมโอเคไม่ได้แล้วล่ะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เตรียมพับไม้เอาไม่นะโดนมีคนโดนตี เธอจะตีผู้ติดตามเราไม่ได้นะ เธอจะตีไม่ได้โอ้ มีคนให้ตังค์ด้วยขอบคุณมาก กำลังต้องการเงินอยู่พอดี ขออีกสัก100ได้ไหมเพื่อนไม่ได้หรอกงั้นเราไปกันแล้วกันโอเคเขาให้ ในตังค์100ค่ะขอบคุณมากเลย แล้วแจ็คก็อยู่หลังเราพอดีงั้นก็ต้องฉีดไปกลับมาบ๊ายบาย ไปแล้วเพื่อนเราไม่อยากยุ่งกับนายละ skin เท่ดีนะเพื่อน มาเป่าปิดต่อขี่หมูต่อโอ้โหโดนตีแล้วไม่เป็นไร เราจะเป็นแอคคาราบาวโดดข้ามไป เอ๊ะเดี๋ยวฉันมีปัจจัยฉันก็เอาฟาดหัวทันสิเดี๋ยวก่อนนะเพิ่งนึกได้เรื่องนึงปัจจัยมันหายไปไหนคะเนี่ย ช่างมันเถอะ แว้นต่อแว้นต่อ เร็วเร็ววันดีตอนนั้นขอโทษทีที่ต้องผ่านทางวันนี้หวังว่าเขาจะไม่ตีโอเคเดี๋ยวกันนะ เราเพิ่งมาสังเกตนะคะเมื่อกี้คือสาวน้อยอ่ะผลักไปแล้วแต่เหมือนหมูป่าไม่มีผลนะ เพิ่งรู้นะเนี่ย มา ซื้อไปเอาสนับข้อสอบแล้วกัน เดี๋ยวจำไว้ก่อน โอเคอย่างน้อยเราก็รู้แล้วแต่ถามว่าจะเอาไปใส่ในคลิปไหม น่าจะมีลืมอ่ะ คิดว่านะน่าจะลืมแหละ แต่เดี๋ยวต้องจำไว้หน่อยละโอ้โอหมูหมดไม่นะ พักมันโอโอเป่าปิดไปจังหวะพอดีไม่ cancel เนาะไม่ cancel แจ็คเป็นไรอ่ะ งั้นเราไปจากตรงนี้แล้วกันนะบ๊ายบายเพื่อน เอาเข้ามา คงไม่งั้นเราไปปั่นไฟต่อแล้วกันเนาะเนาะไปกันเช้าน้อยไปปั่นไฟกัน ไปไปไปมาเอาแต้มด้วยกันเนาะเนาะเนาะมาเอาน้องอ๋อโอเค เก็บตังค์กันน้องสาว ไป โอ้โอเข้ามาอีกแล้ว เฮ้ย เพิ่งได้แต่ตังค์นิดเดียวเอง งั้นช่างมันฉีดน้ำหอมดีไหมโอเคขอบคุณมาก งั้นเราก็พับไม้ไปละบ๊ายบาย รออีก3วิค่ะเดี๋ยวก็จะขึ้นหมูได้ละ ขึ้นได้แล้วงั้นเราก็ขึ้นต่อไปละบ๊ายบายโอ้โหโดนตีอีกทีหนึ่งไม่เป็นไร คิดซะว่าเร่งความเร็วแล้วกันนะ แอคคาราบาวขอกลับไปที่โรงงานแล้วกันนะคะทุกคน ไม่ใช่ละ ต้องเลิกเล่นมุกนี้ได้แล้วมั้งเราแต่ก็ทำไงได้อะ skin มันเหมือน เนาะหรือเปล่าใช่ไหมคะ มาแว้นต่อรอบโรงงานได้สบาย สวัสดีสาวน้อย มาขวางอ้าวไม่ทันแล้วช่างมันงั้นเราก็แว้นต่อ หวังว่าแมรี่เธอจะจัดการกับพวกฝั่งนั้นได้แหละอุ้ยโย เราก็ไม่ได้มองโอเคเขาผลักให้ขอบคุณเราไปละแว้นบายบายไม่ออกมาทรงอย่างนี้มองใช่ไหมมองใช่ไหมนั่นไงตัวว่าแล้วหลบแบบดิจิตอลไปหนึ่งทีค่ะ มาออกมายังโอเคออกมาแล้วเราก็สวนกลับเข้าไปโอ้โอจะหมดแล้วอ่ะหมดแล้วไม่นะ งั้นเราก็ข้ามไปก่อนละกันนะไปละบ๊ายบาย มาไหมเนี่ยมาไหม โอเคเขายังไม่ข้ามหน้าต่างเลี้ยวข้ามแล้วงั้นเราก็ไปละ สาวน้อยเธอต้องคงต้องเตรียมผักได้แล้วล่ะผักไหมโอเคเขาผักโอเคเปิดปอกแล้วเพ่นละบ๊ายบาย อย่างน้อยยังดีนะเราไม่โดน อ้าวไม่นะ เธอตีนอตันทำไมอ่ะเธอตีน้องเขาทำไมอ่ะเอาไม่ใช่โอ้ขอบคุณมากสำหรับน้ำหอม thank you มากเลยสาวน้อย มาฉันมีพร้อมอาวุธบวกแล้ว มาสงสัยต้องฉีดไปก่อนอ้าวไม่ตีเหรอไม่ตีจริงจังไม่ตีงั้นตูก็กลับน้ำหอมแล้วก็หยิบปลอกแขนกลับมาด่วนเลย โอเคงั้นเราก็ดีดไปทิ้งและแหะห่างก่อนแล้วกันนะคะ มา แจ็คเธอไล่เราไม่ได้หรอกเพราะข้าคือแอคคาราบาวเอ้ยพอละต้องพอได้แล้วจริงๆนะ เดี๋ยวเก็บไปเอาน้ำหอมคืนก่อนค่ะ มามามา ขอบคุณมากสาวน้อยเห็นอยู่ว่าเอาน้ำหอมมาให้ ทีนี้แหละ ได้เวลาฉีดนะโอ้โอ้โห กะผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะโอเคอย่างน้อยก็เอาเฮ้ยเดี๋ยวกันนะโอ้เกือบไป งั้นขึ้นหมูแล้วกันนะจังหวะนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามั่วมากเมื่อกี้ สาวน้อยนี่ดาบสองคมยิ่งกว่านอตันอีกค่ะแต่ก็โอ้โหไล่หลังมาละไม่ข้าจะแว้นข้าจะแว้นหนีข้าจะแว้นหนีแว้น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 โอเคมีคนรองรับโอเคมีคนรับ damage ให้ละอย่างน้อยก็มีโอกาสได้พักหายใจเพิ่ม เอามีการปาน้ำแข็งด้วยนะ แต่มันไม่ค่อยมีผลกับเราหรอกเพราะว่าเราวิ่งผีมาแล้วแต่ถ้าเธอมาจากขนาดนี้เราก็พุ่งเข้าไปเห็นไหมข้าก็ไม่โดนน้ำแข็งทำลายแล้วน้ำแข็งทำอะไรข้าไม่ได้หรอก มาสิโอเค ยังดีน้ำหมอกเขาไม่ทะลุตรงนั้น หมูหมดแล้ว เฮ้ยจะได้มาเป่าปิ๊ดต่อ ถึงจะไม่รู้ว่ามันเอาไปทำไมแล้วอาตีไปโอเคขอบคุณไปแล้วบ๊ายบาย โอเคสาวน้อยมาแล้วนอตันก็พักมันไปพักมันเอ๊ะเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าฉันเก็บ งั้นช่างมันเราไปแล้วเออ มาแปลกๆนั่นแต่ช่างมันเถอะ ถ้ามันแปลกๆนะฉันว่าฉันควรจะพูดไปข้างหน้าไม่ใช่หรอ เฮ้ยช่างมัน มาฆ่าต่อเอ้ยเดี๋ยวไม่น่ารีบฆ่ามีน้ำหอมมาไม่เป็นไรเลย มาสิฉันมีน้ำหอมนะแต่ฉันไม่กลัวที่จะใช้มันด้วย มาเลยมาเลยเหมือนจะมาจริงงั้นก็ฉีดไปก่อน เอาไม่ตบจริงจังนะไม่จบเหรอตูก็ไม่กลับนะ โอเคโอ้โห กำ สาวน้อยฉันขอบคุณที่เธอพยายามจะช่วยนะแต่ในทางกลับกันก็คือ ทำไมมันในนี่โอเคงั้นดื่มน้ำหมักไปก่อนแล้วก็ขี่หมูอีกครั้งหนึ่ง มาเลยตอนนี้ไม่กลัวแล้วเราไม่กลัวแล้วเพราะเราขี่หมูแล้ว มามีปลอกแขนเสริม ตามหลังเรามาเลยแจ็ค เรารู้ดีว่านายตีเราไปแล้วก็นายก็ต้องตีเรา2 damage แล้วนายก็ต้องตีเราอีก damage หนึ่งเพื่อให้เราเจ็บ มาเราไม่กลัวโอ้โหเขาตีไปแล้วทีหนึ่งงั้นเราก็ฉีกก่อนดีกว่า <laughs> มาเลยแจ็คเราไม่กลัวนายหรอกเพราะว่าเราเร็วกว่านายตั้งเยอะตั้งแยะถึงแม้ว่านายจะอยู่ในร่างที่ว่าหายตัวไปแล้วก็ตามทีเถอะ แต่อย่าลืมข้ามีหมูป่าแล้วข้าไม่กลัวแต่ถ้าตอนไม่มีหมูป่าอันนี้น่ากลัวจริง มาแว้นได้รอบโรงงานได้ชิวๆชิวๆรอบโรงงานเนี่ย โอ้โอแหลก มาเตรียมปืนไว้ก่อน โอ้โอหมูหมดแล้วก็คงต้องกลัวได้แล้วล่ะค่ะ ว่าแต่แจ็คอยู่ไหนโอเคเขาอยู่ตรงนั้น เขาจะมาจากทางไหนนะไม่เป็นไรยังโดนได้อีก2 damage คงไม่โดนตรงนี้หรอกใช่ไหมโอ้โห ไอเราก็นึกว่ามันจะไม่ทะลุคือรู้นะว่ามันทะลุกำแพงอะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะทะลุตรงนั้นอะโอ้เสียดาย โอเคมีปืนทิ้งไว้ก่อน มีน้ำหมักแต่ ดีดปลอกแขนไม่น่าทันแล้วก็ขึ้นหมูไม่ได้ด้วยทุกคนเตรียมนะเตรียมพร้อมยิงไปเลยโอเคแล้วเราโอ้โห ลุกไม่ทันอะ มีปืนกันอีกสักกระบอกมึงไหมทุกคนเพราะอย่างน้อยเขาก็ใช้นี่ไปแล้วโอเคมีแม่เหล็กงั้นเดี๋ยวเราคานออกให้แล้วกันนะนอตันไม่นะสาวน้อย เอ็งเห็นเด็กได้ยังไงฮะน้องเขาก็ตัวเตี้ยๆอยู่นะ นอตันนายต้องยื้อเอาไว้นายต้องยื้อเอาไว้ไม่นะโอ้โหยังไม่โดนไม่นะโอเคเรียบร้อย ไม่นะเพื่อนเฮ้ยสุดท้ายก็โดนจับนั่งจนได้ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะตรงที่ว่าอัศวินฝั่งเราอะค่ะแมรี่ในที่สุดเขาก็สามารถกำลับแพทริเซียลงได้แล้วค่ะดูสิคะ ดูทรงเราน่าจะได้นั่งเก้าอี้จน แพทฝั่งนั้นบินแน่นอนค่ะเกมก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย and take care yourself.